สวัสดีครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ปัญหานะครับ ดึงสายสตาร์ทน้ำมันแตกพักๆเอาถ้อยเสียนะครับ นะครับเจ้าของเครื่องแล้วก็ว่ามันเป็นอีหยังตัดอยู่กับย่อยพระท่านว่านะครับตัดตัดอยู่อย่างนี้น้ำมันก็ไหลออก ด้านคาบู นะครับปัญหาอย่างนี้ก็มีมีบ่อยๆครับ ตอนตัดอยู่กับย่อยบ่ ตอนบ่ย่อยติ
บ่บัดเศร้า
โอ้บัดพอพักบ่
เมื่อพักนี่มันสิย่อยเลย ดึงแล้วบ่ติดเลยบัดนี้
ย่อยดันออกดันออกปากครับปากไอดีนบ่
เออ เออ ดึงแล้วก็บ่ติดจักเทื่อแล้วโอ้ยเมื่อยแล้วบัดนี้ พุ่นแล้วเย็นย้อนข้ามมือพุ่นแล้ว
ผมจะลองสตาร์ทดูนะครับนี่ครับผมสตาร์ทมันก็กระเด็นออกพอดีผมก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องดูด้วยกันนะครับ นะครับอย่างนี้ไม่ติดนะครับครับน้ำมันมันดันเข้าไอดีไปแล้วก็ดันเข้าเสือสูบนะครับเวลาสตาร์ทก็ ไฟเผาไม่พอนะครับ ไฟหัวเทียนจะเผาไม่ได้ถ้าเปียกนะครับ ถ้าเปียกเยอะนะครับเผาไม่ได้ไม่ติดครับล้างขบูครับดัดดัดขาเฉียนน้ำมันนะครับ ดูนะครับว่าน้ำมัน จะเยอะไหมนะครับ จะลองหมุน ไล่ ถ้วยขบูตั้งอย่างนี้นะครับ นะครับนี่เยอะนะครับเยอะเนี่ยพอกด คลายน็อตนะครับ พอหลวมนิดหน่อยน้ำมันจะไหลออกเลย นี่นี่มันเยอะมากครับ เยอะมากครับ ปกติให้ลงไปกว่านี้น้ำมันนะครับ นะครับน้ำมัน มันไหลออกตรงนี้ครับ เข็มนี่ครับเพราะว่าลูกลอยนะครับลูกลอย ลูกลอยปิด ปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็ยังปิดไม่อยู่ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับปลายของนมหนูออกมาเยอะครับโผล่เยอะนะครับ มันก็ท่วมอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็ เข็มน้ำมันนี่แหละครับ มันปิดไม่ได้นะครับเพราะว่า เขาบีบบีบขาเข็มลงไปต่ำนะครับ เราต้องดัดขึ้นนะครับ ต้องดัดขึ้น แต่ว่าผมจะล้างคาบูนะครับถอดแล้วจะล้างคาบู ล้างคาบูถอดหมดเลยครับ ครับล้างคาบูล้างไปให้ชินนะครับพี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้ชินไปเลยนะครับมันจะ ทำเองได้นะครับ ก็ปลดล็อก นะครับ สลักตัวนี้ออกนะครับ ถ้าไม่ออกก็ เอาคีมนะครับ กด กดตัวนี้แล้วก็ ก็มากด อย่าไปกดให้โดน ตัวล็อกข้างล่างนะครับสลักมันจะ มันจะดันไม่ออกครับ นี่ครับ สลักอยู่ข้างในนะครับแล้วก็กดข้างนอก แล้วก็ข้างบน เราก็กด ตัวสลักเลยนะครับ ถ้ามันออกยากครับ นี่ครับ นี่ ครับ มันก็โผล่มาครับ พอโผล่มาแล้วก็จับ ดึงออกมานะครับ นี่ทำอย่างนี้นะครับ บางทีก็ออกยากนะครับพี่น้อง เราก็ยกขึ้นมาดูครับ นะครับต้องมาดูบางทีอาจจะมี เศษ ฝุ่นอะไรมาติด ที่ตรงบ่าของหัวเข็มปิดนะครับ เราต้องดู ว่า มันมีไหมนะครับถ้าไม่มีก็ มาดูที่ปลายเข็มนะครับ ปลายเข็มก็ยังดีๆอยู่นะครับ จะเป็นเพราะว่า ขาเข็มนี่แหละครับ ต้องดัดต้องดัดใหม่นะครับ เข็มออกก่อนครับ นมหนูนะครับ นมหนูคายไปแล้วนะครับก็ถอดสลักข้างในด้วยนะครับ หลอดส่งน้ำมันก็ กระแทกออกนะครับ ถ้าไม่ออกก็หา เหล็กนะครับมา ดันนะครับ นี่ครับ มองเห็นอยู่นะครับอยู่จุดกลางเป็นรูนะครับ ครับก็เอาหกเหลี่ยมเล็กๆนี่แหละครับ ผลักลงไปเลยครับผลักลงไปเลย นี่ครับโผล่ออกมาแล้วนะครับ ก็ถอดออกมานะครับ เราก็มาสังเกตดูนะครับว่า รูข้างๆเนี่ย มันตันไหมอันนี้ดูครับเป็น เขอะขะนะครับต้องมาทำความสะอาดแล้วก็มาเจาะรูเล็กๆแล้วก็เป่านะครับ อันนี้ก็ทำให้น้ำมันไม่แตกตัว ขึ้นตรงๆหนักๆก็ทำให้เครื่องติดยากเหมือนกันครับ ถ้ามาเจาะรูเล็กๆข้างๆมันมี สามสี่ รู นะครับ ทำให้อากาศวิ่งผ่านน้ำมันแตกตัวจะผิวๆบางๆก็ติดได้ง่ายนะครับ ต้องมาทำความสะอาดก่อนครับ ตัวหลอดส่งน้ำมันนะครับ นี่เป็นรูเล็กๆนะครับ นี่ครับรูเล็กๆมันจะ มี สองรู สามรูมีอยู่สี่รูนะครับ สี่รู อันนี้เราเจาะนะครับเอาเข็มเจาะ ครับ โอ้เรียบกับดำดำพี่น้อง <laughs> เรียบไปถึงน้ำมันนะครับ นะครับแล้วก็ เจาะเข้าไปครับ นี่ครับแบบนี้ เข็มเล็กๆนะครับ เข็มเล็กๆครับ จะพอประมาณเพราะว่ามันทะลุ ได้นะครับ นี่ เอาเข็มไปทะแยงทะแยงเข้านี่ก็รู้นะครับบางทีมันมันเหมือนจะ มีตะกอนนะครับ แข็งๆหน่อย นี่คิดว่าเขาไม่เจาะเขาไม่เป่านะครับ นี่ครับ เจาะทุกรูนะครับ ถ้ามีห้าหกรูก็เจาะหมดเลย นะครับตัวนี้จะทำให้ เวลาน้ำมัน อัดขึ้นนะครับเขาจะมี ช่อง ระหว่างอยู่กลางๆช่องว่างอยู่ครับ จะทำให้ อากาศ ผ่านวิ่งรอบทำให้น้ำมัน แตกตัวนะครับก็ผิวบางๆขึ้น นะครับตรงรูนะครับรูนี้เป็นรูของเข็ม ลูกเร่งนะครับ ที่ถอดขึ้นลงเวลาเร่ง นะครับเวลาเร่งก็ถอดขึ้นนะครับเวลาเบาก็ ลดลงนะครับน้ำมันก็จะแตกตัวผิวบางๆเข้าไปเครื่องก็จะสตาร์ทติดง่ายนะครับและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ถ้า รูนี้ปิดมันก็ฟอกอากาศไม่ได้ดีนะครับก็จะทำให้น้ำมันฉีดหนักขึ้นไป พรวดขึ้นเลยครับ ขึ้นหนักๆแล้วก็ทำให้ หัวเทียนไฟเผาไม่พอนะครับเผาไม่ได้ ก็ทำให้เครื่องติดยากนะครับ เผาไหม้ไม่ไหวนะครับแล้วก็จะกินน้ำมันด้วยนะครับ น้ำมันจะขึ้นตรงๆถ้าอย่างนี้น้ำมันจะแตกกระจาย กับอากาศวิ่งรอบผ่านกับ ขึ้นไปใหม่อย่างนี้ครับ อันนี้คือทางของเขาทำมาอย่างนี้นะครับหลอดนี่ท่ออากาศนะครับ นะครับแล้วก็มาเป่าครับ นะครับเป่า แรกๆเอามือปิดนี่ก่อนนะครับให้ ให้อากาศผ่านรูเล็กๆก่อนนะครับ นะครับเราเอามือมือปิดด้านนี้นะครับเป่าลมเข้า อากาศจะสปีดออกรูเล็กๆครับจะทำให้ โล่งได้นะครับ นะครับแล้วก็มาเป่า แค่นี้ครับ ก็โอเคแล้ว นมหนูนะครับ เป่านมหนูไม่ต้องไปเอามืออุดนะครับเพราะว่าไม่มีรูอากาศรอบ ปล่อยโล่งนะครับปล่อยโล่งอย่างนี้ครับ นะครับถ้าไม่มีถังลมก็ สูบ จักรยานอะไรก็ได้นะครับ นะครับผมก็ ล้างแล้วครับล้างแล้ว แล้วก็จะมาเป่า เป่าตัวคาบูเลยครับ ให้เปิดเปิดน้ำมันอย่างนี้นะครับเปิดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเป่ารู ของน้ำมันเข้านะครับนี่ตัวเข็มน้ำมันเข้ามาน้ำมันจะเข้ามา จากถังแล้วลงมาก๊อก นะครับลงมาก๊อก เข้าก๊อกแล้วก็จะ ลงมารูนี้นะครับ ลงมารูนี้ก็จะมา ตกลงมาตรงนี้เข็มก็จะปิด นะครับเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนก๊อกน้ำครับ นี่เราก็ เป่า มันจะทะลุไปเลยนะครับ ออกรูของก๊อกน้ำมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ สองรูนะครับสองรูก็เป่า มันจะทะลุออกมาเลยครับ สองรู นะครับ มันสัมพันธ์กันหมดนะครับ ครับ พอเป่าสองรูนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ กลับมาสองรูข้างในนะครับ นี่ครับ ก็เป่า เป่าทุกรูนะครับ เห็นไหมครับ เป่าตรงนี้ก็มาออก ตรงช่องของหลอดส่งน้ำมันด้วยนะครับ สัมพันธ์กันหมดนะครับ ก็เป่าเรียบร้อยก็มาประกอบกันนะครับประกอบก็เหมือนเดิมครับ พี่น้องที่เคย เห็นล้างอยู่บ่อยๆนะครับก็คงจะจำได้แต่ก็ดูไปอีกครับ ครับให้ชินชินไปเลยครับ หลอดก็ด้านบ่านี้ครับเข้าไปก่อนนะครับหลอดส่งน้ำมันนะครับ แล้วก็นมหนูนะครับ ใส่นมหนูแล้วก็ หมุนตาม พอตึกตึกมือนะครับอย่าหมุนให้เยอะมากเดี๋ยว น็อตทองเหลืองมันจะแตกได้นะครับที่เราถอดเข็มออกนะครับถ้าจำด้านไม่ได้ให้ดู นี่ครับจะมีรอยของ ก้นเข็มนะครับ นี่อยู่กับเป็นจุดตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ก็เอาด้านเดิมนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปนะครับ มันจะอยู่ด้านเดิมนะครับก็มาใส่ลงไปเลยครับใส่รูรูเดิมนะครับ มองเห็นนะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ สลักนะครับสลักมันจะมีด้านหนึ่งเขาจะ ทุบ นะครับ ให้ เข้าด้านเดียวนะครับ อย่างนี้ ก็เสียบเข้าไป นะครับเข้ารู ของขาเข็มเข้าไปก็ ทะลุเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็กดขาเข้าไปอีกครับกดขา กดหัวตัวนี้นะครับ หัวของสลักนะครับ กดอย่างนี้ ก็เข้าไปเองครับนี่ครับ กดเบาๆนะครับ จะให้ดูนะครับ ตอนที่ว่าน้ำมันมันท่วมนะครับ ดูดูนะครับ ของ ตัว ลูกลอยกับ ตีนนมหนูนะครับ นะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ ก็ดัดขึ้นมาหน่อยนะครับ บางเครื่องก็ประมาณนี้ก็ก็คงได้นะครับ ประมาณนี้ก็ยังได้อยู่ แต่ว่าคาบูตัวนี้สงสัย เกี่ยวกับเข็มนะครับ เกี่ยวกับเข็มเวลา เวลาถูกดัน เวลาถูกน้ำมัน ดันขึ้นไปอย่างนี้ ก็คงเป็นไม่พอนะครับ คิดว่าเป็นอยู่ที่เข็มด้วย ก็กด กดขาเข็มขึ้นมาดีกว่าครับ ครับกดกดข้างนี้กดข้างนี้นะครับ กดขึ้นมาครับ ถ้าไม่ได้ก็กดกดลงนะครับ แล้วก็ใส่ใส่คืนไปเหมือนเดิมครับ ให้น้ำมันมันเข้ามาประมาณพอดีมันจะปิดพอดี นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้ว ก็ใส่ถ้วยลงไปเลยนะครับ ปิดถ้วยคาบูลงไปเลย หมุน สลับกันไปมาอย่างนี้นะครับ พูดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากอธิบายให้พี่น้องเราที่ยังไม่เข้าใจที่ยังไม่เคยทำให้ทำเป็นนะครับ ให้พี่น้องเราทำเป็นทุกคน ก็มาประกอบคืนนะครับ นะครับ หมุนสลับกันเหมือนเดิมครับ ให้ปากคาบูเข้าพอดีกัน อากาศจะเข้าไม่ได้ ลูกเร่งก็เหมือนเดิมครับ พี่น้องคงจำได้ที่เคยได้ดูว่า ล้างคาบูประจำนะครับ ด้านแหว่งๆนะครับ ให้เอามาตรง ด้านของ ตัวปรับเบาเร่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไปดันตัวแหว่งๆเวลาหมุนเข้ามันจะ สูงขึ้นแล้วก็เร่งนะครับ เวลาเราคลายออก ก็จะเบาเพราะว่า ลูกเร่งจะต่ำลงเวลาหมุนขึ้น หมุนเข้าไปมันจะไปดันลูกเร่งขึ้นสูงขึ้นมันก็เร่งนะครับ แล้วก็เอาตัวแหว่งมาด้านเข็มนะครับ ตัวปิดฝาของ ลูกเร่งนะครับ บางทีหมุน มันขัดจะหมุนหมุนเลยนะครับ มันจะปีนเกลียวนะครับ เราต้องขยับให้มันเข้านะครับ ถ้าอย่างนั้นเกลียวจะเสียเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ มาใส่น้ำมันครับ ล้างเช็คคาบูแล้วเราต้องมาถอดหัวเทียนก่อนครับ เพราะว่ามันมันท่วมเยอะเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันเข้าเยอะ เวลาสตาร์ทมันจะไม่ติดต้องมาดูก่อนครับ นี่ก็เปียกหมดนะครับ ดึงเชือกสตาร์ทนะครับ ให้เอามือปิดตรงนี้นะครับ ให้มันอากาศไล่น้ำมันออกนะครับ เม็ดโป้มือแล้วนะครับ หนักเบาหนักเบาด้วยนะครับ นะครับ อย่างนี้คิดว่าแห้งแล้วนะครับ อันนี้หัวเทียนดำไป เดี๋ยวขัดสักหน่อยครับ ก็ขัดใหม่แล้วครับ หัวเทียนนะครับ ครับโอเคครับ เริ่มเร่งขึ้นหน่อยครับ เริ่มเบา น็อตเบาเร่งนะครับ มาฟังเสียงนะครับ เป็นยังไง น้ำมันไหลออกคาบูนะครับ ก็เกิดที่เข็มน้ำมันนะครับ มันปิด ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาเข็มเขาดัดไม่ได้นะครับ เขาดัดเข้าไปมากนะครับ ลูกลอยดันขึ้นมันก็ยังยังไม่ปิดเข็มนะครับ มันก็ท่วม พอท่วมเยอะๆน้ำมันมันท่วมขึ้น ถ้วยคาบูนะครับ ท่วมเยอะ ทีนี้น้ำมันเบนซินมันเป็นน้ำมันที่ดันอยู่แล้วนะครับ พอ ถูกอากาศดันเยอะๆมันก็จะไหลออกปากคาบูนะครับ เวลา ดับเครื่องมาวางมันจะไหลออกมา เป็นเพราะน้ำมันอยู่ถ้วยคาบูมันเยอะครับ ต้องดัดให้น้ำมันพอดีนะครับ ให้น้ำมันอยู่ประมาณครึ่ง ค่อนๆลงไปนิดหน่อยนะครับ จะพอดีนะครับ ก็เอาไปคำนวณกันนะครับ พี่น้องที่อยากทำเองนะครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้ก็น้ำมันอย่างเดียวครับ น้ำมันมันดัน แล้วก็ทำให้ไหลเข้าท้องอ่าง แล้วก็เวลาสตาร์ทหัวเทียนเผาไม่ไหวครับ ไฟน้อยน้ำเยอะนะครับ มันเผาไม่ได้มันก็ไม่ติด ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ติดตามชมจนจบคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ